ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเดลกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามครับพี่น้องครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปครับเพิ่งไป ซื้องัวมาครับพี่น้องครับ นำพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลางลูกผสมบามันสวยๆครับงัวลูกแรกเลยครับอายุเดือนกว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นก็สี มีหน้าฉีดขาวจักหน้อยครับผู้ใดบ่ถือเอาไปเลี้ยงครับ ยุคปัจจุบันบ่ต้องถือแล้วครับกับแม่มีนมติงหน่อยครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกเลยครับแม่ก็เครื่องดำครับพี่น้องครับ ได้ลูกสวยๆครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับเป็นแม่ได้กลางนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นน้ำดีครับ วันงัวเอฟผลแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับโคมนี่มองขายเลยครับ สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ คักอยู่หรอครับน้ำนมแม่ดีครับหนังอยู่ปูดซ้ำหมูหน่อยครับพี่น้องครับนี่ครับงัวหน่อยเดือนกว่าก็ถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ให้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ตัวแม่ครับพี่น้องครับ ได้ความสดครับพี่น้องครับ ลูกสาวเดือนกว่าครับพี่น้อง แค่สองหมื่นสี่พันบาทนะครับแต่พอไม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกสดๆนี่ครับราคาพ่อเลี้ยงครับพี่น้อง มังชีวครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อ ก็ต้อง ปรึกษากัน พ่อแม่ลูกเมียปรึกษากันคนในครอบครัว เห็นดีน้ำกันกะจังคอยซื้อครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับซื้อไปแล้วสิมีปัญหากันครับพี่น้องครับ นี่ครับ กฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษคว่ำสาใจครับพี่น้องครับบ่มักบอกผ่านครับ เราหันเข้ามา ชุดเก้านี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมโทรไปหา เอฟ ซี ท่านนครสวรรค์บ่รับโทรศัพท์ผมครับพี่น้องครับ บ่รับโทรศัพท์ผมผมก็เปิดขายเลยครับเพราะว่าผมก็บอกอยู่ว่าถ้าบ่มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้อย่าโทรจองครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกภูครับแม่ร้อยสี่มหาบวกลบสองลูกตัวที่สองครับ ผมสิขายเป็นชุดก่อนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเป็นน้ำนมแม่ดีครับลูกไส้อยู่สองเดือนครับลูกเป็นพ่อได้นะครับพี่น้องครับ แม่โบดครบเครื่องครับ นี่ยังจะชัดๆครับพี่น้องครับ บ่มีหมงเม็ดครับ ช่องเขาบ่มีหมงเม็ด นี่ครับ เราก็กับตัวลูกสาวใหญ่เพิ่นนี่ครับอายุสิบสองเดือน โบดครบเครื่อง สูงก็ดีเมตรสามสิบบวกลบสองบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวใหญ่เพิ่นครับ นั่งอยู่ปูดสมูหน่อยกันง่วงงางดูกหมูครับพี่น้องครับ ชุดนี้เอาไปสี่หมื่นสองพันบาทพ่อครับพี่น้องครับสี่หมื่นสองพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ บัดนี้ถ้าว่าเลี้ยงแยกครับ แยกแม่ลูกเนี่ยแม่ลูกผู้นี่สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าแม่สาวนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับส่งฟรีให้กันครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมก็โทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่รับครับพี่น้องครับบ่รับกับบ่บังคับกันแล้วก็บ่ว่ากันครับ นี่ครับผมถึงบ่อยากให้จองให้ครับพี่น้องครับ บางที่ ด้วยระยะทาง สี่ห้าร้อยกิโลถ้าจองแล้วสมว่า ไปส่งเบานี่ พี่น้องคิดตามเลยครับพี่น้องครับความเสียหาย เกิดแก่พวกผมแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับท่านต้องมั่นใจว่าท่านซื้อได้ครับพี่น้องครับ ครับ ยกสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับ ถ้าแยกกะย่างทีราคาน้ำเลี้ยนไปครับพี่น้องครับ เพียงการจะจัดครับพี่น้องครับ ต้อง กราบขออภัยมายังที่นี่ด้วยที่ว่าลงคลิปมือหนึ่งหลายๆเที่ยวครับพี่น้องครับบางที่ก็จังสี่แหละครับ โทรมาจองเราบ่เอากับมี่ครับมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับพอพี่น้อง เอฟ ซี ผู้บ่ฮู้จักก็ โทรมาถามจังสี่นะครับว่าขายไปยังไงจังสี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียนี่ก็แม่รุ่นทองเปอร์เซ็นต์ทองสูงงัวฝูง ที่ไปซื้อเมื่อกี้แหละครับพี่น้องครับงัวปล่อยฝูงนั่นแหละ เอาไปสองหมื่นสามพันบาทพ่อครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับ ฝากเบอร์ที่นึงครับท่านใดสนใจโทรมานะครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง ได้เข้ามาอุดหนุนมารับชมคลิปมา ติดตามช่องน้อยๆน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับลูกในบ้านหวานในสวนของเฮาเนี่ยครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทีมงานหน่อยๆของเฮาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ